อาบอยู่นี่เนาะ มาแต่ภูเขาบ่นาง น้ำไหลมาแต่ภูเขา โอ้ย น้ำมันไหลแบบไหนที่น่ะ ขึ้นเมืองเทิงพุ่นได้บ่นี่น้องล่ะ อีหลามาอาบน้ำ มาอาบพี่สมือบ่โดยเลยเนาะ <laughs> อ่าเผาอาบเด้อลุงสิขึ้นไปแจกมาม่าอยู่เทิง เอาบ่มาม่าเอาบ่ กำลังสิแจกอยู่ในรถหามาสิคำอยู่ได้นี่น่ะ อีหลาซื้อหยังนี่น่ะ
ชื่อซีด
น้องซิน
น้องซีด
น้องซิด ซิดบ่ลูก
เออ
ซื้อซิดบ่ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทย พ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้บุกป่าบุกดงพี่น้องเอ้ยมาบ้านห้วยพงพี่น้อง อ่ามา กับเบาจันเบาจันมาตามหาไม้เพิ่นพี่น้องป๊าดโต น้องเพิ่น กำลังสิไปอาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ย ตามมา เบิ่งวิธีการอาบน้ำอาบในบ้านเพิ่นพี่น้องโอ้ยอยู่ในตีนภูตีนเขา เออ พี่ น้องๆเพิ่นขึ้น ลงมา อาบน้ำ อ่าคักแน่ดีโดยบ่าวสบายดี
สบายดี
โดยมาแต่อาบน้ำบ่
น้ำมันบ่ออกแล้วน้ำ น้ำหมดคือสิเมื่อ
น้ำอ๋อมันต้องน้ำน้ำออกบ่จังเขาจะได้อาบ
แม่นเนี่ย
อาบน้ำห้วยบ่ได้เป็นบ่คันบ่
อาบน้ำห้วยเลยนี่
โอ้ ส่วนหลายบ้านนี่เฮ็ดหยังบ่าวเฮ็ดเฮ็ดมันหรือว่าเฮ็ดไร่นาเฮ็ดเฮ็ดนาหรือเฮ็ดหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ด ปลูกมัน
เฮ็ดไร่ปลูกมัน
แม่น
โอ้อันนี้ภูเขาเป็นบ่นี่นะ
แม่นแหละ
บ้านบ้านห้วยพงแม่นบ่บ่าว
แม่น
บ้านห้วยพงพี่น้องเอ้ยนี่คือ อ่าเขามาเลือกเติบเนาะอยู่ในเมืองเซโปนเนาะ
แม่น
อันนี้เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเขามาเลือกเติบ มองมองได้มองอาบน้ำมองอันนี้นะ
มองเขาอาบน้ำบ่นั่น
มันพุ่นบ่
แม่น
อ๋อน้องนี่ต้องไปทาอาบ
ถ้าอาบแล้วแต่น้ำมันบ่ออก
อ๋อเขาต้องกลับขึ้นมาก่อน
แม่น
แล้วสิลงไปไหมบ่บัดนี้
บ่แล้วสิไปอาบน้ำบาดาล
โอ้ มีหมองน้ำบาดาลมีพร้อม
แม่น
อันนี้นี่คือจุดจุดนี่ก็คืออีกหมองนึง
แม่น
มีไผอยู่หันอยู่บ่
มีผู้สาวสองคนนี่
โอ้
อยู่หั่นน่ะ
โอ้ยไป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 แอวสาวไป ไปแอวสาวไปเออพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นสงสัยหนีขึ้นมานี่อายสาวแน่ๆได้เจ้าหั่นน่ะ
แม่นแหละ
อายบ่บ่ โอ้ยน้องเพิ่นอายสาวพี่น้องโอ้ ไปไปพี่น้องเอ้ย อืม พอดีลุงสิตามมาเบิ่งเพิ่นอาบน้ำอาบในเพราะว่าเพิ่น อ่าเตรียมกันอาบน้ำเซลๆกันอยู่นะพี่น้องลุงก็เลยสิมาเบิ่งวิธีการเป็ดบ้านๆบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ นี่คือ ย่างลงมาพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือขึ้นภู ทางขึ้นภูเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศช่วงค่ำๆแรงๆนะพี่น้องเนาะอยู่แขวงสะหวันนะเขตอยู่เซโปนพี่น้องเอ้ยภู ทางพุ่นพี่น้องคือสิเห็นเนาะภูเขา อ่าต้นกล้วยต้นอ้อย อันนี้คือ อ่า โอ้ยบ่าว อยู่บ้านอยู่บ้านนี่นี่หาอยากหากินคือสิง่ายเนาะ ส่วนหลายมีบ่นุกหนูมีบ่เท่า หนูหนูพวกหนูพวกหยังมีอยู่บ่ หนูบ่มีบ่หนู
เออบ่มี
โอ้ ปูปลาหน้าน้ำคือสิหลายแท้เฮ้ย อ่าเจ้าซื้อหยังก่อนบ่าว
ไปคือไล่
บ่าวไล่เนาะ โอ้ โดยโดยโดย เอา เอานี่นี่อาบบ่ได้บ่ตัวนี้นะ เป็นหยังคือตัวนี้อาบบ่ได้
น้ำสกปรกเลย
น้ำสกปรกตัวนี้เนาะ มันคันเนาะ เขาอาบแล้วมันคันป๊าพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ภูเขาป่าไม้พี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ อันนี้คือ อ่าหม่องเพิ่น มาทางเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนอันนี้กกยังนี่บ่าวน้องละ
ส่วน
อันนี้กกยังอันนี้นะ
อย่างนี้นะ
แม่นอันนี้อันนี้อันนี้ เพิ่น
แม่แม่พ่อย
อ๋อที่เพิ่นเอาไปสานไม้พ้อยนะบ่ลูก
เออ
อ๋อเพิ่นเอาไปเฮ็ดไม้พ้อยน่ะเนาะ เอาดอกมันแล้วไปเฮ็ดพ้อย เออ โดยโดยป้าพี่น้องเอ้ยพี่ เพิ่นมาทางนี้ เสียงนกเสียงแมลงห้องเซลเซลยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย พี่ ผู้บรรยากาศบ้านๆนี่ละพี่ เจ้าก็มาพี่บอกเมื่อกี้นี่
เอออาบน้ำยัง
โอ้ พุ่นพี่น้องเอ้ย อ้าตัว ในใส
นี่
ฮะ ไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปใช้มองไหนมองอาบนะ
อาบน้ำแล้ว
โอ้ย ขึ้นมาพี่เห็นนะ เอา โอ้ย อ่ามองนี่เนาะอาบน้ำเนาะนางเนาะ โดยสบายดีน้องล่ะ สบายดี บ่ต้องอย่าอายดอกโอ้มองนี่นี่อาบอยู่นี่เนาะ มาแต่ภูเขาบ่นาง น้ำไหลมาแต่ภูเขา โอ้ย น้ำมันไหลแบบไหนที่น่ะ ขึ้นเมืองเทิงพุ่นได้บ่นี่น้องล่ะ อีหลามาอาบน้ำมาอาบพี่สมือบ่โดยเลยเนาะ <laughs> อ่าเผาอาบเด้อลุงสิขึ้นไปแจกมาม่าอยู่เทิง เอาบ่มาม่าเอาบ่ กำลังสิแจกอยู่ในรถหามาสิคำอยู่ได้นี่น่ะ อีหลาซื้อหยังนี่นะ
ซีด
น้องซิน
น้องซีด
น้องซิด
เออ
ซิดบ่ลูก
เออ
ชี
ซื้อซิดบ่ อันผู้นั้นได้สะ
ใจ
ผู้ น้องชื่อใจ เอาคือซื้อคือลุงแต่พี่น้องว่าที่นี่
<laughs> ชื่อเหมือนกันเลยเนาะ
ซื้อคือกันเลยมาอาบนี่ชูชูมือบ่นาง
อืม
โอ้พี่น้องเพิ่นเพิ่นอันนี้ รวยเลยเนาะ <laughs> เรียนอยู่ปอใดน้องล่ะ
ไม่ได้เฮียน
บ่ได้เรียน อ่าบ่ย่านบ่เฮ้ยบ่ย่านเสือบ่อยู่นี่ บ่มีเสือบ่
บ่
บ่มี มั่นใจได้บ่บ่มี
อุ้ย
โอ้ยไปไปบักหลาไปขึ้นพาลุงขึ้นไปเบิ่งแหน่
ไป
โอ้ยผู้สาวเพิ่นสิอาบน้ำพี่น้องเพิ่นอยากอาย มาอาบนี่ซุมื้อบ่ย่านบ่นางบ่ย่านบ่น้องล่ะ
บ่
บ่ย่านเนาะโอ้ โดยโดยโดย อ่า มันไหลมาจากภูเขาพุ่นบ่น้องนี่นะ
เออ
เออมาซักผ้าซักแพรกันซักอยู่นี่บ่หรือว่าในใดนี่นะ
เออโดย
โดย อ่า เจ้าเจ้าเจ้า โอ้พี่น้องเอ้ย บุกอีหลอมื้อนี้ มาให้พี่ให้น้องเห็นบรรยากาศ อ่าชาวบ้านอ่าบ้านบ้าน ห้วยพงบ่น้อง
โดย
ชาวบ้านห้วยพงเพิ่นมา อ่าอาบน้ำอาบใน โอ้ ใส่มันขึ้นฮอดใส่น้องนี่นะ ขึ้นฮอดไกลบ่
เออไกลนะ
ฮะ
อยู่พุ่น
บ่มีมีน้องน้ำบ่อยู่พุ่นกะ มีคือกันบ่
โดย
มีมีผู้สาวอาบน้ำคือกันบ่
บ่อ้างคุณ
ฮะ
อ่านอ่างคุณ อ่างเด้
อ่างน้ำ
เออ
อ่างน้ำใหญ่นี่บ่ สู่ไกลบ่ ไปไปน้ำขึ้นเบิ่งน้ำขึ้นเบิ่ง เออแล้วน้องๆเพิ่นคือบ่มาอาบพี่ซั่นน่ะบ่าว
มันว่าทำน้ำหมดแล้วอาบน้ำบาดาลนะ
เออ โอ้ มันเป็นอ่างน้ำ อันนี้จุดกำเนิดของบ้านเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยนี่คือ คือเบิดบ้านนี่ใส่อยู่ได้นี่เด้อน้องๆเนาะ
โดย
น้ำกินน้ำหยังได้ใช่เท่า
น้ำนี่บ่
น้ำกินนี่เพิ่นกินอยู่บ่
เออน้ำนี่แหละเขากิน
อันนี้ว่าเจ้ากินน่ะนะ
เออ
บ้านนี่กินน้ำอยู่นี่นี่บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาไผ่ โอ้ เอาน้องล่ะ อยู่พี่นี่มีอ้นมีหยังอยู่บ่ทางนี้
ทางไหน
นี่ทางนี้กอไม้ไม้หลายๆอ้นมีอยู่บ่
บ่
เจ้าฮู้จักอ้นบ่
บ่รู้จักเนี่ย
เอามันคือตัวหนูนี่แหม ใสอยู่ใสน้ำอ่างน้ำนะ
อยู่พุ่นอยู่พุ่น
ฮะ
อยู่พุ่น
โอ้ มันอ่างไงบ่น้อง
โดย
โอ้ โตมีสัตว์เครียดกับห่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ ตามน้องให้เพิ่นพามาเบิ่ง มองไปว่า บ้านเพิ่น อ่าอยู่ กินแบบใด อ่า โอ้มืดๆเด้อพี่น้องเด้อภาพก็บ่ค่อยงามปานใด
อืม
มันมืดเลยเนาะน้องเนาะ
เออ
โอ้ โหพี่น้องเอ้ย มื่นเด้นี่ หัน อ๋อ ฮ่าโธ่ พี่ โอ้ยถือว่าลดหุ่นไปในโตเลยมั้ยนี่ เออ อันนี้บ่น้องอ่าง
เออนี่แหละอ่า
อ๋อ อันนี้อ่างน้ำเนาะ
เออ
เอาเพิ่นคือเพิ่นขึ้นมาอาบอยู่พี่น้อง
มาอัปเดตมันคือ
ฮะ
น้ำกิน
อันนี้น้ำกินเนาะ
เออ
เพิ่นมาตักเอาอยู่นี่ไปกิน
เออ
โอ้มีช็อตไฟเฮีย โอ้ เพิ่นมาหายิงหาหยังก็ยิงทางนี้บ่น้อง
เออโดย
ยิงหยังส่วนหลายส่วนหลายยิงกระรอกกระแตนี่บ่
ยิงนก
ยิงนกยิงหนู
ยิง
อ๋อ โดยโดย อันนี้ทอนี่ต่อลงไปใช่น้องละ
ต่อยมันมันนี่
ต่อเข้าบ้านได้บ่
เออ
เออ อันนี้จุดศูนย์รวม ของน้ำกินไปน้องลาปะ ลงมาที่นี่
ทางนี้
ฮะ
ทางนี้ออกก็ได้
ออกทางนี้ก็ได้
เออ
ไกลปะ
ทางนี้
ฮะ
ทางนี้ บ่ไกลเลย
กับยางลงไปทางไหนไกลกว่ากัน
ทางนี้
ทางนี้ใกล้กว่า ทางนี้ฮอดบ้านกว่าไวกว่าบ่
เออ
หรือว่านี่ไหน
ทางนี้ฮอดใกล้แล้วทางนี้
ฮะ
ฮอดไวแล้ว
ฮอดไวบ่
อืม
อือ โดยโดย ทางนี้ฮอดไวกว่าว่าซั่นวะ เพิ่นยอดผักของแคน โอ้พี่น้องเอ้ย ผู้มานั่งเล่นไพ่กันนะสิเจ้านี่
บ่เราบ่ได้เล่น
บ่ได้เล่นเนาะ อืม อ่าเตอเพิ่นมาตักน้ำตักทางนี้บ่น้อง
โดย
โอ้ โดยโดย โอ้ โอ้โหพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นพาบืนผู้บาทที่นี่ ลุงมาหน่าชวนเพิ่นมานะเอ้ย ฮ่าเตอ ไปพี่น้องเอ้ย พ่อน้องสาวสองคนเมื่อกี้อาบน้ำ บ่อยากเสือเลย เพิ่นบ่ย่านบ่เฮ้ย
บ่ยากนะ
บ่ย่านน้องเนาะ คนในบ้านเจ้าฮู้จักเพิ่นอยู่บ่เมื่อกี้นี่
อืม
อ๋อกับน้องสองคนเมื่อกี้บ่ฮู้จักบ่ เอา ใช่นะ เจ้าพาข่อยบืนผู้ปะนี่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย ยังไกลบ่น้อง เออ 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดๆ ฮะ เมื่อยแล้วน้องๆเนาะ โอ้ย ฟังเสียงลูกหลบพี่น้องเอ้ยหอบ อืม เพิ่นมาตักน้ำนี่เพิ่นมาทางนี้เนาะ มองเมื่อกี้น้องมองน้ำกิน โอ้ย โอ้ย ขึ้นมาหอดจอมผู้บาดนี่ เฮ้อ มา พี่น้องเอ้ย โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย โอ้โห เบรกก่อนเบรกก่อนน้องเบรกก่อน ไปนี่มีบ้านคนอีกบ่น้องละ บ้านยังเกาะ บ้านซี่ โอ้ย ทางหลังลุงนี่พี่น้อง นี่บ้านอีก เอา คนพาลัดขึ้นมาภู เมื่อย เจ้ายางชูมือบ่เมื่อยแล้วน้องๆเนาะ อ่า สุดๆพี่น้องเอ้ย พุ่น เบิ่ง ภูเขา อยู่ทางภู อ่าที่เจ้า สุดๆ อ่าตัว เอาโอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปพ่อกันอยู่เพื่อน อ่าตัว นึกว่ามันไกลพี่น้องเอ้ย สุดๆ อ่ะเจ้ายางซื้อมือบ่เท่า ส่วนหลายเจ้าไปยิงหยังไปหายิงนกยิงหนูนี่บ่ อ๋อ มื้อนี้ได้กินแรงได้หยังกินแรงน้อง กินหน่อไม้ อ๋อตัวพี่น้องเว้ย เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ ฮ่า โอ้โห เมื่อยแห้ง อันนี้ก็ขึ้นผู้ลูกหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ โอ้ย สิเป็นลมสิลม อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือประสบการณ์ใหม่ๆอีกเทื่อนึง โอ้ไปพ่อน้อง อ่า ผู้สาวสองคนอาบน้ำอยู่ โอ้อีหล่าสองคนเพิ่น อาบน้ำอาบในอยู่ อ่าเด้อ สุดยอดสุดยอด อยู่ในบ้านนี่มีคนไปกรุงเทพกรุงไทยอยู่บ่น้อง เพิ่นมีคนไปไทยอยู่บ่ บ่มีบ่ อยู่บ้านนี่มีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่บ่ มีบ่ มี Wi-Fi ใช้บ่ บ่มีติ ฮ่า โธ่ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อมตะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้บ่เพิ่นว่าฮ้อนแฮง ฮ้อนตับแตก เฮ้ยเมื่อย ฮ่า โธ่ ฮ่า ทั่วสิฮอดบ้านเพิ่น ลุงก็วนไปวนมา เอ้าเฮือนผู้ใดสนองนี่เนี่ย
เรือนบ้านนั้น
ฮะ
เรือนอยู่นั้น
บ่ อันนี้ก็เฮือนเพิ่นคือกันบ่ โอ้เฮือนหลังนี่บ่ อืม โอ้ย มีต้นมะขามใหญ่ ฮ่าที่โต
นี่จะเอื้อนลูกให้นอนนี่
ใช่แม่ เอาสบายดีสบายดี โดยโดย
เออ
ใช้อ่าบ่จันไปทางไหนล่ะ
นี่มันชารถนี่แหละ
โอ้
อืม
ใช้เฮือนหลังอะไรปัจจุบันนี้อาศัยอยู่
ใช่
เจ้าหนะเจ้าอยู่ไส
เออนี่
อยู่หลังนี่เนาะ
เออ
โอ้อยู่กันจะคนหลังนี่
ชิบคน
อยู่สิบคน
เออ
โอ้อยู่หลายปะนั่นเดี๋ยวนี้นะ
นี่จะลุล่าเนี่ย
นะอันนี้อันนี้ลูกหลา
เออ
อันนี้บ่อีหลานี่บ่
เออ
ไปหาน้องใหม่
มันไปเล่นแล้วมันไปพาทำไม
อ๋อผู้ไปหาน้องใหม่ไปเล่นแล้ว
เออไปเล่นแล้ว
โอ้ยโดยโดยโดย เพิ่น อ่าผู้หาน้องใหม่น่ะเพิ่นอันว่าไปเล่นแล้ว
เออไปเล่นแล้วไปเล่น
อื ม อ่าโธ่
ได้ไร
เมื่อย มองไปอาบน้ำอยู่พุ่นอันที่เฮาตามไปเมื่อกี้พุ่นบ่อน่ะนะ
บ่เขาต่อเอา เอาลำทอในเขาต่อ
อ่าบ่จันนี่จะเบิ่งเหงือเขารถ
มันมันเพแล้ว
ไปทางไหนเมื่อกี้นี่คอยรถ เอิ้นน้ำหลังไวๆกับบ่ทัน
ข่อยนั่น อยากไปเบิ่งบรรยากาศ
เมื่อย
เออสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นภูเออ
น้อง น้องๆเพิ่นไปอาบน้ำ ลุงก็ได้เห็นมาผู้บ่าวเพิ่นไปอาบน้ำมาอยากเห็นมองเพิ่นอาบน้ำ
อืม
น้ำลงไปห้องห้วยผู้
น้ำไปบ่แม่นไปอย่างเดียวแล้วไปแล้วเข้าไปเลิกเลิกไปแล้วพาข่อยขึ้นภู
ตาย
<laughs> ผู้อยู่อยู่ถักนั้น
ฮะ
เนาะ เจ้าก็ช่างไปแท้พี่น้องบ่ย่านแท้
เจ้าเบิ่งรถในคลิปข่อย พี่ลึกเดียวอาจารย์แบบบุป่าบุลงเข้าไปแต่ข่อยยังยอมน้องเพิ่นน้องเพิ่นสองคนมียิง อาบน้ำใส่เสื้อเขียนเอิกรวยรวยอยู่
อยู่ป่า
อยู่ป่า
โอ้ยบ่ย่านซะบ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำกะอึดลูกเอ้ยบ่
ฮะ น้ำอึดบ่
น้ำในบ่เพียงพอก่อนนั้น
น้ำบ่เพียงพอเนาะ
เออ
เออน้ำกินอยู่ใช่ไหมหม่องนั้นบ่
เออกินนั่น
กินอยู่หั่นเลย
เออ
อ๋อ
ตัก
น้ำ
นะ
ซักผ้าซักแพรซักปิ
กินน้ำอาบ
เออ
ถุง
อึดแต่น้ำ
แพบถุงนั่นเนาะแม่เนาะถุงผงซักผ้าซักแพรเนาะ
มือหน้าเด้อมือหน้าพาข่อยไปเด้อมือหน้ามื้อนี้มันสิค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้าเชื่อเขาด้วยว่าเจ้าไปบ่ได้ดอกว่าจันเนี่ย
อืมคำแล้ว
เออเพิ่นบอกอันน้องเพิ่นบ่อาบน้ำนะ
เอ้ยเยอะมาเลยพุ่นน่ะ
กับลูกพ่อนั่นลูกสาวนี่นี่ตัวนี้
สั่ง ลูกเจ้าบ่
อื
โอ
นั่นนู้น้
ม
เจ้าก็มีลูกงามปานนั้นเนาะ
อื
<laughs> เอ
ม
อ
อันนั้นอันนั้นมันที่ถือตะกร้ามาลูกแม่บ่ แม่นบ่
เออมันนี่มันไปหาหน่อไม้น้ำเฮา
ใช่
เจ้านี้นี่
ใช้คนใดน่ะหาหน่อไม้น้ำเจ้าน่ะ
เออนี่มัน
มาที่อีหล่านะอีหล่านางน้อยอันที่หาหน่อไม้น้ำเจ้าน่ะ
ไว้ไว้ ไว้
อื
มาไว้ไปที่ไหนเอาไปไหน
ม ใช้ใช้คนไหนบ่จัน
มาพี่
ไปอะไร
อ่า
มาพี่ระบ่าวเสียเงินให้มาไว้
เออไป
อ่า มาเร็วระบ่าวเสียเงินให้ไปซั่นว่า
เออ ไม่เราก็เห็นแล้วนี่พี่น้องเอ้ยที่แม่นเราเห็นตกขี่ขี่ร้อนมา
เออ โดย ใช้
ถือกันเอ่อ
เขาใช้ทก
อืมใส่ถุง
อ๋อใส่ถุงทำไม
ใช้ทงทงเชื่อ
ใส่ถุง
ใส่ถุงเสื้อมา
ถุงเสือมันมีก้อนหมากเตื้อนเฮอยู่ในหั่นพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ
เออ โดยโดย อันนี้เขาปัดออกตัวนี้นี่มันมันมันเป็นมันเป็นอันนี้เด้ว่าจัน
ปัดออก เออเป็นเมเล็กดูด
ใช้ทงเชื่อ
เป็นแม่เล็กโดยโดย
เออเป็นเมเล็กดูดเอาเชื่อ
ไอ้ล่ะสบายดีพี่น้องนี่ลูกล่ะ
เออขอบใจ
สบายดีเลยนาง ป้าเจ้านี่บอกพ่อกันอยู่หนทางเมื่อกี้นี่
อืม
เออ
เออเอาไม้ค่อยมาเลย
นี่
นี่เด้เมื่อกี้นี่โอ้ยลูกสาวเจ้าว่าฉันน่ะนะ
เออ
นี่นะอีนางนี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่
อืม
โอ้บริยานได้เพิ่นไป
ช่างบ่ญาติแท้ตุ
ป่าอยู่ป่าอยู่ดงผู้ ข่อยบริยานดอกข่อยยันเชื้อข่อยคุบหมอนแพงนักเจ้า
เนาะ เออ
อ่าเตอ
เอาอายพี่น้องอยู่ข้างหลังพี่มาพี่มาพี่มาล่ะมาคอยเอาเงินให้มา เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยซื้อซื้อที่ไหนก็เจ้าน่ะ
ไว้
ซื้อไว้
เออ
ไวไวโ
น้องไว้
เออน้องไว้
อ้คือมีเมียว่าเตียงแท้
<laughs> เหมือนสาวไว้เพิ่นนี่พี่น้องไงน้องไว้นี่พี่น้อง
ไวบ่
ไว้
อ๋อนึกว่าไหวนะ
ไว้
อืมโดย
ถ้าใบนี่โอ้ยพี่น้อง
เอาอันแล้วบ่าวสิเอาเงินใบนี้ให้เจ้าจักอยู่บ่ใบยังอันนี้ จักอยู่บ่
ใบห้าสิบ
โอ้จักอยู่ซะพี่น้อง
โอ้เว่าเป็นอยู่ใช่เนาะ
นึกว่า
เออเว่าเป็นอยู่
โอ้ต้องเอาเงินมาล่อแล้วจึงให้ได้ยินเสียงคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เอออีหลาเรียนอยู่ปออะไรได้นี่นะถามอยู่บ่จัน
เอ้า เรียนอยู่ห้องไหนเจ้า ได้เฮียนอยู่บ่
มันมาฮู้มันเฮียนเพิ่มมันมาฮู้
อ๋อ
มันฮู้เดี๋ยวเว้า
โดยอันเข้าโรงเรียนอยู่บ่เพิ่นน่ะ
เขา
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
อื ม
เอออยากอยากได้หยังเจ้าน่ะอีหล่ะแฮงที่สุด ในชีวิตเจ้าอยากได้หยัง
แต่มันมาฮู้
บ่
มันฮู้เว้ามันฮู้เว้าเออ
บ่ฮู้เว้าบ่ฮู้จาเลยบุ้ยบุ้ยซื่อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาใส่ล่ะอันนี้น้ำใจจากระบ่าวเด้อ
เฮ็ดจังได๋เอาเฮ็ดจังได๋เอาลูกล่ะเฮ็ดจังได๋เอา
นบมือเอาก่อน
นับมือ
เข้าใจ เอ
เข้าใจ
อโดยเนาะเอา
เออ
เข้าใจอ่ะ
เก็บไว้ ไปต่อความฝันของเจ้าเด้อ
อืม
เนาะใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยังอีล่ะ บ่อยากเป็นหยังเจ้า เป็นแพทย์เป็นหมอบ่อยากเป็นบ่
เป็นเลยบ่ลูกเออก็ลูกละทอง
ยังก็บ่เว้าป่านนี้พี่น้อง
เออ
โดย
เนาะเอาสู้ๆเด้อนางเด้อตั้งใจเรียนเด้อ
เออ
เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อ
บ่เป็นได้เว้า
เอ
อืม
อเอาเงินนั่นไปเก็บไว้ไปซื้ออันเครื่องของใช้ที่จะเป็นเด้อ
เว้า
อืมโดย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 
เช้านี่เก็บกระป๋องเบียร์มัน
เออ เก็บกระป๋องเบียร์พร้อมได้มื้อเช้านี่พี่น้อง
เออกระป๋องเบียร์
แม่นบ่
โฮมไว้แลก
เอ
โอ
ขนมกิน เนาะ
อเละเงิน้เละ
โอ้พี่น้องก็เป็น
โดยโดย
นมเวทเออเออ
เงินเบิดเลย เนาะ
โดยอ่า
อ่าสู้ๆสู้ๆเนาะขอบใจได้ๆเด้อ
อืมเออเออเข้าใจ
ขอบใจเด้ออันนี้ก็ลูกเจ้าบ่
เออแม่
โอ้ยมีแต่ผู้งามบัดแม่คือขี้ร้ายแท้
อ๋อ <laughs>
บอกขอโทษเด้อเว้าหยอกเว้าหยอก
เออเออเออ
เอาเอาเอา
เออเป็นยังลูกเออ
ลูกก็งามคือแม่นั่นแหละเนาะ
มา
โดยโดย
เลยมา เป็นยังเด้อ
เอาช่วงเมื่อป้าได้ได้บัดนี้นะ
เออขอบใจละลาย
โดยเจ้าเจ้าสบายดีเด้
โดยเนาะเมื่อก่อนสบายดีเด้อขอบใจเด้อเออโดยพี่น้อง
อโดยโดยโดย เจ้าเจ้า พาตัวพี่น้องเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็นี่แหละเนาะว่าจันเนาะ
อืม
เพิ่นอาศัยอยู่ก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าจันกาถุงยังชีพให้เพิ่นเพิ่มมาอีกสี่ห้าถุงพี่น้องเอ้ยพอได้ใช้
โอ้ อื ม
เออพอพอได้กินแล้วก็
พอได้อยากได้กินเนาะ ส่วนมักสดีมักเพชรแล้วก็โอ้
เนาะ อืม
พี่น้องเอ้ยเอ้า ฮ่าตัว หอนอบเมาเพิ่นก็อยู่นี่มาหลาย
ไปอยู่ค่ำบ่ได้ได้พี่น้องก็ย่านทางออกไปนี่เปรี้ยวขนาดเนาะ
โดย <laughs> โดยโดยเอาเอาโอเคโอเคใช่ไหมอาจารย์เนาะ
เออ มื้อหน้ามื้อในเด้อสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดยโดย
เออเข้าใจ
เออเข้าไปพุ่นก็เป็นบ้านอีกเนาะ
เออไล่บ้านคุณ
อ๋อ
เข้าไปมีหลายบ้านพร้อมนั้นแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิ
เออไล่บ้าน
โดย
มีของมาแจกมาหยังบัดหน้าสิเข้าไปแจกทางนั้นนำเนาะ
โดย โดย
ออกทางพุ่นก็ได้ทางนี้
โอเค ออกไปพุ่นเลย
ฮะ
เออก็ได้
ป๊า
ออกไปได้บ่เอ่ย
ได้
สอดทะลุผู้โป่งกันเลยว่าซั่น้
โอ
ออกทาง
โดยโดย
อยู่บ้านดงมัน
โอ้อยู่บ้านดงพุ่น
อ๋อ
ดงใหญ่เออ
บ่
โดยโดย้
โอ สพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าเนาะมื้อหน้าเฮาสิเข้ามาเบิ่ง
ทางมันก็เล่นได้ปกติเลยเนาะรถใหญ่เนาะ
มันยาก
ยากอยู่
ยากบ่
อืมยากไป
เออ
ทางยากยากเออ
อืมยาก
โดยโดย
กล้าเข้าได้สิเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะห้องตายคือมื้อนั้นบ่ได้เด้
โดย <laughs> รถคาเนาะอาจารย์เนาะอ่ะไปไปไปอาจารย์ไป
เออ แม่น ไปเดินทางออกก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืมโดย
ไปเออ
เอา
เออ
สบายดีเด้อแม่เด้อโดยโดยโดยเจ้า
โดยเมื่อก่อนเด้อสบายดี
โดยโดยอ่าทูเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็อ่าพาบ่าวตาอ่าบ่าวจันมาตามหาภารกิจ ตามหาไหมไม่ได้เป็นตามหาคนพี่น้องเอ้ย
พ่อนะพี่น้องเอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เนาะ
เราก็ยังหูจักเรายังหูจักเก็บไว้ให้เนาะว่าจันเนาะ
แม่นแล้วก็ เราก็ปิดบ่เป็นแต่เบิ่งเมื่อกี้นี่ไฟจนเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม โดย แบตเบิดเราก็ใส่ถุงเสื้อเราเลยเราวะ
แม่นเรื่องแมบแมบแมบมาอยู่มอดบ่เป็น
อ่า โดยโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาแย่ง ลุงเฮิมและมาทีมงานจังใดก็ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้าสบายดีเด้อพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง